อันนี้น้ำยาก๋วยเตี๋ยวก็ยัง ของคุณก็แซ่ สวัสดีจ้ะพี่น้อง <laughs> ขนมเส้นอันนี้ก็มี แต่ว่าข้อยสิแกงขนมเส้นอันนี้ให้แม่โซน ขนมเส้นแห้งใส่ปลา นี่ ขนมเส้นแห้งเฮาตากไว้จ้ะพี่น้อง เฮาเหลือเฮาหยังเฮาไปตากไว้ ตากไว้ บัดนี้เอามาแช่ มาล้างน้ำ แช่น้ำล้างน้ำ สิใส่กระชาย ใส่พริก ใส่หยัง สิใส่พริกแค่สองหน่วย ใส่พริกสองหน่วย ตำกระเทียม ตำหอมเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง ใส่กระชาย ใส่กระชายพร้อม ใส่กระชายพร้อมเด้อจ้ะเด้อ ใส่กระชาย ใส่หอม อันนี้ตำพอบุบๆ จ้ะ ตำพอบุบๆ บีบๆ นี่แหละจ้ะพี่น้อง นี่ ล้าง มาพี่บาดนี่ พริกสองหน่วยนี่ หอมกระเทียมอีหยังที่เฮาโขลก ใส่ลงไปเลยจ้ะ กระชายนำเด้อค่ะเด้อ แกงขนมเส้นแห้ง <laughs> พี่น้องเคยแกงบ่จ้ะ นี่ นี่เฮาล้างขนมเส้นตากไว้นะจ๊ะ ใส่ลงไปเลย บักพริกที่เป็นซี่ร้อยๆ หลายๆ ก็เอาออกจักหน่อยกัน ย้านอีแม่เผ็ด ผู้เฒ่าโบราณมักกินเด้อค่ะเด้อ แกงขนมเส้น ข้อยก็มักคือกันล่ะวะ ข้อยก็ผู้เฒ่าโบราณแล้วเนาะจ้ะ ใส่น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลาแดกคือกันกับเฮาเฮ็ดน้ำยาขนมนี่แหละจ้ะพี่น้อง นี่ พอมันฮ้อนมันเดือดแล้วเฮาก็ใส่ลงไปน้ำปลาแดก ใส่น้ำปลาแดกลงไปเลยจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกลงไปเลย แกงขนมเส้น อันนี้แม่นปลาป่นเด้อจ้ะเด้อ ใส่ปลาป่น ปลาป่นนี่คือปลาขาวปลาหยังนี่แหละจ้ะ เฮาย่างแล้วเฮาตากแห้ง บัดนี้เฮาก็มาป่นไว้จ้ะ ป่นใส่ตู้เย็นไว้ นี่ใส่ลงไปเลย ปลาป่นที่เฮาป่นไว้ เห็นบ่ อันนี้เฮาใส่ชูรส ใส่ชูรสจ้ะ ใส่ชูรส หอม หอมปลาป่น เอาพริกออกก่อนนะ ย่านอีแม่เผ็ด ผู้เฒ่ามักเด้อค่ะพี่น้อง ข้อยก็มักคือกัน นี่ ใบมะกรูดกับพริกไทยใส่ลงไป เริ่มอ่อนแล้วจ้ะนี่ อ่อน เฮาก็ต้มไปจนมันอ่อนเถอะ แล้วเฮาก็ซิม ซิมแล้วเฮาก็บ่พอดี เฮาก็ใส่มันจาง ก็ใส่น้ำปลาแดกลงไป บ่ใส่เกลือเด้อจ้ะเด้อ นี่ นั่น บัดนี้ละบัดสิพอดีแซ่บ เท่านี้แหละจ้ะพี่น้อง แกงขนมเส้น เนี่ย เห็นบ่ มันก็คือสิเป็นคืออัน เป็นข้าว คือเฮาเฮ็ดขนมเส้นนั่นแหละจ้ะนี่ นี่ มีหอมก็ใส่ต้นหอมลงไปจ้ะนี่ เดี๋ยวมันก็อืดน้ำขึ้นมา นี่ค่ะพี่น้อง นี่ นี่ แต่ก็ได้กินได้แล้วจ้ะ บัดนี้ บัดนี้ก็สิตักไปแม่โซนเด้อจ้ะเด้อ แล้ว แล้ว มีปลาป่น เป็นปลาป่น เฮาก็ใส่ลงไปจ้ะ นี่ มีหอม มีกระชาย กระชายเนี่ยเราก็คือสิบ่ยำ บัดนี้แม่นแม่โซนสิกินเด้อจ้ะเด้อ บาดนี้ก็คือขนมเส้นนั่นแหละเนาะ กิน หั่น
มาลูกหลาน
<laughs>
ขนม
อาหารโบราณ
ตากแห้งแล้วก็มาแกง
เออ
แซ่บกว่า
เออ กินอาหารโบราณ ฮ้อนเด้อแม่ ฮ้อนตะตัก ค่ะ ผู้เฒ่ามักจ้ะ นัวบ่ พอดีบ่ หั่น แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ข้อยก็แซ่บคือกัน แต่ข้อยต้องโรยพริกจักหน่อย ใส่ปลาป่นจ้ะ นี่ล่ะค่ะ <laughs> สดบัดนี้ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ นี่คือแกงขนมเส้นค่ะ <laughs>